นะคะที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ของฝากชั้นดีก็คือ pop mart นะคะ น่ารักมากเลย
อันนี้คือลาบูบู้นะคะ มีแต่สินค้าตัวอย่างแต่ไม่มีของจำหน่าย
มันน่ารักมากเลยนะคะ
อันนี้มอลลี่ค่ะ